สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแลงค่ะพี่น้องค่ะของมื้อวันที่9นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่เสือสายเขมรค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะแนวทางของปู่เสือสายเขมรงวดที่ผ่านมาเขาโตวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาวิ่ง3นะคะพี่น้องคะเขาวิ่ง3ค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เขานะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาพี่น้องคะของปู่แล้วจับคู่บ่เขานะคะแต่ว่าเขาตัววิ่งตัววิ่งของปู่แล้วเขาทุกงวดแล้วพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่เสือสายเขมรข้ามโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่
สาธุสาธุ
ค่ะปู่มาถาม
ไปวิ่งวิ่งรูดเลย9กับ0
ได้เลยค่ะวิ่งรูด9กับ0ค่ะ
ต้องวิ่งหลายตัวดอก
จ้ะ
สองตัวหรือบ่เดียวใช่มาจับคู่กันบ่ฮู้
ค่ะ
06 07
06 07ค่ะ
64 03
64 03ค่ะ
40
40ค่ะ
85
85ค่ะ
95
95ค่ะ
49 39
49 39ค่ะ
79 97แล้วก็47
79 97แล้วก็47บ่ครับบัว
นั่นแหละ
2 4 6 8 10 12 79 97ดิค่ะบัว
ครบหรือยัง 79
79แล้วก็47ดิค่ะบัว
79ก็ได้97ก็ได้มันกลับตัวเดียวกันนั่นล่ะ
จ้าแล้วก็47สวัสดีค่ะบัว
ครบหรือยังน่ะเนี่ยตัวหนึ่งบอก
2 4 6 8 10 11ค่ะ
09ตัวหนึ่งสุดท้าย
09ค่ะผู้คะ
อีกสามตัวเด้อบัดนี้
จ้า
สามตัว4กับ9เด็กหลักร้อย4กับ9
ฮะ อ๋อค่ะหลักร้อย4กับ9ค่ะ
439
4 3 9ค่ะ
459
459ค่ะ
458
458ค่ะ
940
940ค่ะ
959
959ค่ะ
964
964ค่ะ
เน้นเป๊ะ439
439ค่ะ
แล้วก็940
940ค่ะ
สับส่วนตัวนี่ให้สองหางเท่านั้นละ959
ค่ะ
995กับอย่าง95กับ85นี่มันก็ได้เลขสองตัว
959กับ458ป่ะครับพ่อ
จ้า แต่ปู่มักส่วนตัวนี่
ค่ะ
93นั่นล่ะ 93 39นั่นล่ะ 439
ค่ะ
กับคู่หนึ่งก็ 940
ค่ะ
เลขสองตัวเน้น
ค่ะ
ตัวเน้น 39
39ค่ะ
นึกก็ 59 95แม้ 95 85
39
95 85
95 85ค่ะ
64
ค่ะ
แล้วก็ 40เท่านั้นแหละ
ค่ะ
มันหลายคู่หลายคู่ 40กับ 39เด้อคู่มัก
ปูมัก40กับ39ค่ะ
ส่วนโตสองคู่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
คู่ที่เน้นๆก็มูนะ
ค่ะ
เท่านั้นแหละไปลงเบิ่ง
จ้าปูค่ะ
เรื่องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อโยมเบิ่งเอาเด้อปล่อยแล้ว แล้วแต่สิบ่มีคนโทรมาได้หมดนี่
มีคนโทรมาอีกคือเก่าแหละค่ะปู
ก็โทรมาถามอยู่บ่
ขะน้อยนี่เด้ <laughs> ขะน้อยนี่ได้โทรหาปู
โยมโทรมาถามอยู่ว่าปล่อยหรือยังโอ้ท่านได้ปล่อยดอกว่าบ่เห็นผู้ใดโทรมาเอา
เอออย่าเพิ่งน้อยใจขะน้อยสิโทรคือเก่า
เขายันบ่ปล่อยว่าบ่เห็นคนโยมเขาบ่ทันโทรมาเอาดอกว่าบ่ได้โทรไปว่า
ค่ะ
สาธุเฮงๆปังๆมาแรง
จ้าปูขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะ
วันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่8ที่ 9 บ่
10 มื้อนี้วันที่ 9ค่ะปูค่ะมื้อวันที่10ค่ะ
9วัน
อาทิตย์
จันทร์ได้มื้อนี้เนาะ
บ่แม่นค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์มื้ออื่นออกมื้ออื่นเถอะเนาะ
ออกวันที่10มื้ออื่นค่ะปูค่ะ
โอ้แม่นว่าถ้าออกมื้อแลงลืมไปเฮือนเด้อเนี่ย
<laughs>
หวยวันที่10
จ้ะ
วันที่10ว่างก็เอาไทยไว้เลยก็ได้ไทยสอง
ได้ค่ะขน่อยว่างสายนี่ขน่อยก็สิเอาไทยเลยค่ะปูค่ะ
ไทยก็บ่ให้หลายดอก
จ้าปูขอบคุณปูนะคะ ค่ะสาธุค่ะปูขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่เสือสายเขมรนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปูแล้ววิ่ง 9กับ0นะคะหลักร้อยมี4กับ9ค่ะพี่น้องคะจับคู่มี06 07 64 03 40 85 95 49 39 79 47 09กับ95นะคะ3โต4 3 9 4 5 9 4 5 8 9 4 0 9 5 9 9 6 4ปูแล้วเน้น6 4 4 0 8 5 3 9 9 5 4 3 9 4 5 8 9 4 0แล้วก็9 5 9เน้นนะก็คือ 40 39 439 940ค่ะพี่น้องคะบัดนี้นะคะแนวทางของปูค่ะในงวดที่ผ่านมานะคะ เขาวิ่ง3นะคะ3เป็นตัววงกลมนะคะแต่ว่าจับคู่บ่เขาเด้อพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ติดตามคือเก่าค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงจากปู่เสือสายเขมรพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่เสือสายเขมร แนวทางข้ามโขงค่ะ พี่น้อง อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่เสือสายเขมรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอา พี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด ของเซียนท่านใด อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็หลายแนวทางเลยค่ะ พี่น้องคะ หลายแนวทาง ทั้งรัฐบาลแล้วก็ข้ามโขงนะคะ แอดสิฟ้าวลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ พี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามของอาจารย์ท่านใด เซียนท่านใดนะคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ หรือว่าเซียนท่านใด อาจารย์ท่านใดกำลังรับชมรับฟังคลิปของเบิ่งแล้วรวยอยู่เนาะ อยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ ช่องทางการติดต่อก็มีแอดเขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ แล้วก็พร้อมทั้งไอดีไลน์นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับทุกอาจารย์ทุกๆเซียนเลยนะคะ พี่น้องคะ ค่ำแล้วพี่น้อง จะแม่นค่ำเร็ว 5 โมงสิเข้า 6 โมงแล้วค่ะ พี่น้องคะ แต่ว่ามื้อนี้มีแดดอยู่นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มีแดดอยู่นิดหน่อย แต่ว่ามื้อวานกับมื้อก่อนนี่ฝนตกค่ะพี่น้อง แอดก็สิเว้าให้ครบเวลานี่ล่ะพี่น้อง อีก 1 นาทีนะคะ พี่น้องคะ สำหรับพี่น้องนะคะ ที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ หาเทื่อพี่น้องบ่ทันได้รู้ แอดสิเว้าสู่ฟังนะคะ พี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยเนี่ย ใน YouTube นี่สิเฮ็ดสองอันนะคะ รัฐบาลไทยกับข้ามโขง รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเนี่ย ให้พี่น้องเข้าไปติดตามไว้นะคะ ให้เข้าไปกดติดตามไว้ในเบิ่งแล้วรวย456 นะคะ เบิ่งแล้วรวย456 แอดสิลงแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ส่วนเบิ่งแล้วรวย Channel เนี่ย แอดลงแนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ หาเทื่อพี่น้องที่เข้ามาใหม่บ่ทันได้รู้นะคะ หาเทื่อเพิ่นเข้ามาในเบิ่งแล้วรวย Channel เพิ่นอยากเบิ่งรัฐบาลไทย เพิ่นสิบ่รู้ว่าให้เข้าไปเบิ่งในเบิ่งแล้วรวย456 แอดก็เลยบอกไว้นะคะ สำหรับพี่น้องที่รู้แล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มื้อนี้บอกให้ FC ใหม่ หาเทื่อเพิ่นยังบ่ทันได้รู้ฟังนะคะ พี่น้องคะ เอามื้อนี้นะคะ แนวทางของปู่เสือสายเขมรข้ามโขงมีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้อง แอดก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ